ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอพ่อขุนแผนแห่งแดนบราซิลพ่อยอดนักรักเนย์มาร์จูเนียร์เขาเป็นนักฟุตบอลที่ลือเลื่องไปทั้งโลกเขาเป็นนักรักที่เลื่องลือเรื่องสาวข้างกายจีบแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราไม่สามารถเล่าเรื่องราวสาวๆของเนย์มาร์ได้ครบแน่นอนขอออกตัวก่อนเลยนะครับเพราะมันเยอะจริงๆรูปหล่อเจ้าชู้เตะบอลก็เก่งสาวๆในสต็อกมีเป็นเข่งนี่แหละครับเนย์มาร์พ่อขุนแผนของเราพ่อหนุ่มหน้าหยกเอวหวาน สามพัน ซีซีขวัญใจสาวๆแล้วรอยยิ้มกลิ่มมีเสน่ห์แบบกรุบกริบกระตุกจิตกระชากใจเล่นบอลก็สนุกสนานมากล้นด้วยลีลาบราซิลแต๊ๆไลฟ์สไตล์ของเขาก็เจ้าสำราญปาร์ตี้จีบสาวแต่ละคนเนี่ยงามแต๊ๆทั้งนั้นเลยแต่ยามมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ละคนก็ไม่ได้คบกันนานเดี๋ยวก็ต้องมีข่าวเลิกราออกมาแบบไม่ต้องเดาเขาชอบสอยความรักชั่วคราวมาไว้กับตัวจนเคยถูกแบล็กเมย์ว่าไปข่มขืนและไปทำร้ายร่างกายเขามาแล้วเรื่องราวลุกลามใหญ่โตถึงขั้นสื่อบางสำนักที่บราซิลกดดันให้ขับเนย์มาร์จากการเล่นทีมชาติตลอดชีวิตเรื่องราวออกมาในภายหลังว่าตอนเจอกันก็ spark กันดีชวนกันไปซ้ำกันรู้ทั้งรู้ว่าเนย์มาร์เป็นบุคคลระดับโลกสาวคนนั้นก็เกิดสุดยอดไอเดียขึ้นมานั่นคือไถเงินซะหน่อยดีกว่าก็หวังจะโขกค่าเสียหายแบบหนักๆและนั่นแหละครับมันเลยทำให้เป็นเรื่องขึ้นมาว่าผิดผีนะเธอต้องรับผิดชอบฉันนะก็ฟ้องกันเป็นเรื่องเป็นราวเนย์มาร์ก็ปฏิเสธทันทีว่าอีหยังวะตอนจะซัดกันไม่เห็นร้องพอหลักฐานถูกปล่อยออกมาก็ไม่ต้องวิเคราะห์กันนานครับเพราะว่าแท้จริงแล้วอาจจะเป็นสาวคนนั้นจัดฉากอย่างมืออาชีพมีทีมงานคอยช่วยอยู่เบื้องหลังทั้งแชทที่หลุดมาหรือ footage ที่หลุดมามันรู้เห็นเป็นใจกันไปหมดจังหวะขึ้นเตียงก็ชัดเจนว่าประมาทร่วมเนย์มาร์หลุดคดีไปนั่นก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาเสียไปเล็กน้อยครับแฟนของเนย์มาร์แต่ละคนเนี่ยไม่เคยธรรมดาสักคนนะครับเขาชอบสาวๆที่ร้อนแรงทะลุองศาเป็นคนดังเป็นนางแบบสุดสะบึมสาวๆที่มีสรีระมโหฬารคงเป็นสเปคของเขาแบบบักแตงโมเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะอินเป็นพิเศษขอยกตัวอย่างเพียงบางคนนะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆคนนี้ครับก็สะบึมฮึมฮ่ำครับเป็นนางแบบระดับสาวเพย์บอยโซลายาวูเซลิสคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่เนย์มาร์หลายปีพบกันช่วงปี สองพันสิบสี่ ทั้งสองได้ไปเจอกันที่เกาะอีบิซ่าเกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องปาร์ตี้ระดับโลกแต่อยู่ห่างกันหน่อยต้อง Skype คุยกันเป็นประจำตอนนั้นเนี่ยเนย์มาร์ยังละอ่อนอยู่เลยอายุแค่ยี่สิบต้นๆเท่านั้นแต่ช่วงรักกันใหม่ๆเนย์มาร์เนี่ยทนความคิดถึงไม่ไหวจัดเจ็ตส่วนตัวไปรับเพื่อให้มาหาเขาที่บาร์เซโลนากันเลยอีกคนครับก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงชื่อว่าบรูน่ามาเกซีนเป็นนักแสดงชาวบราซิลที่แสดงในภาพยนตร์หลายเรื่องคือคนนี้เนี่ยนะครับเป็นนักแสดงหญิงระดับประเทศของบราซิลเลยครับเนย์มาร์จีบแบบตรงๆโทรเข้าไปให้กำลังใจเธอที่กำลังอัดรายการ Dancing with the Star เวอร์ชันบราซิลพร้อมกับบอกรักเล่นเอาบรูน่าและคนในห้องส่งถึงกับฟินเนย์มาร์และบรูน่าออกเดทครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบปิดตัวนับตั้งแต่การเลิกลาไปในปี สองพันสิบสาม เลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันอีกเพียงแต่สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดจนต้องเลิกลากันไปอีกรอบ ยุ่งเหยิงจริงเว้ยช่วงนั้นครับมีข่าวลือว่าเนย์มาร์กำลังคบหาดูใจกับลาลิซ่ามาเซโดมาชาโดป๊อปสตาร์ชาวบราซิลที่รู้จักกันในนามอานิตาในปี สองพันสิบสี่ ทั้งคู่เนี่ยถูกพบเห็นร่วมกันหลายครั้งในช่วงนี้และเนย์มาร์ก็ไปจีบอีกคนที่ชื่อว่าไทล่าอายาล่านางแบบชาวบราซิลช่วงปีราวๆนี้ความรักของเขายุ่งเหยิงมากๆครับบอกเลยว่าเพียบจีบคนนั้นเลิกกับคนนี้คบซ้อนข่าวลือออกมาเยอะมากๆเปลี่ยนไปจนสื่อยังตามไม่ทันยังไม่รวมความรักชั่วคราวชั่วคืนอีกซึ่งเชื่อได้เลยว่าเพียบไหนจะมานัดรักกันแบบไม่เปิดเผยแบบไม่เปิดตัวอีกตั้งเท่าไหร่ช่วง สามสี่ ปีก่อนระหว่างบาดเจ็บแต่หัวใจของเขาก็ยังทำงานเขาจีบโนอาเซตนางแบบสาวเซ็กซี่ชาว Spanish ไปเที่ยวบาร์เซโลนาแบบดูดดื่มส่วนตัวล่าสุดก็น้องบูน่าเบียงคาดี้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์และเน็ตไอดอลสาวจากบราซิลออกสื่อกันอย่างบ่อยควงคู่ออกงานปาร์ตี้และพบปะครอบครัวกันเป็นประจำโดยเฉพาะในช่วงหลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เปิดตัวกันจริงๆจังๆแต่ก็เห็นว่าเลิกกันละด้วยเหตุผลนี้ครับตอนที่บูน่าหลับไปแล้วเนย์มาร์ได้ไปทักหาน้องนางแบบคนหนึ่งหลังจากที่เธอโพสต์รูปเซ็กซี่ปรากฏว่าปลาฮุบเหยื่อเพราะสาวอนงคนนี้เนี่ยเล่นด้วยชวนมาดูแมวที่ห้องทันทีคือในห้องน่ะมีแมวจริงๆแต่น้องเขาเนี่ยชวนมาดูหุ่นที่ห้องจริงๆเนย์มาร์ได้ไปบอกว่าภาพสวยมากนางแบบสาวก็บอกว่าก็มาดูใกล้ๆสิเนย์มาร์ก็บอกว่ามันไกลเกินไปนางแบบสาวก็บอกว่าไม่มีอะไรจะหยุดเราไม่ให้มาเจอกันเนย์มาร์ก็เลยบอกว่างานของผมทำให้ไปหาคุณไม่ได้น่ะแม่ไปติดขยันทำงานซะแล้วอ่ะสาวคนนั้นชื่อว่าแอนนาลิสอายุแค่สิบแปดคิดจะทำอะไรปรึกษาทนายด้วยนะครับเห็นผลงานกับสาวๆโลดแล่นแบบนี้เขาทำสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้แต่เนย์มาร์เขามีลูกชายแล้วนะครับหนึ่งคนลูกชายคนนี้เกิดกับอดีตแฟนที่ชื่อว่าคาโรลินาดันตัสแม่ของลูกเพียงคนเดียวของเขาว่ากันว่าคนนี้คือรักแรกๆของเนย์มาร์เลยครับแต่บางสื่อก็รายงานกันว่าเป็นความรักเพียงแค่คืนเดียวมันเป็นความรักของวัยรุ่นคาโรลินาก็อายุ สิบเจ็ด สิบแปด เท่านั้นส่วนเนย์มาร์อายุ สิบเก้า เองครับตอนแรกคาโรลินาไม่บอกกับเนย์มาร์ว่าเธอตั้งครรภ์แต่หลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนความคิดเมื่อตระหนักได้ว่าเนย์มาร์มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ความจริงเนย์มาร์เองมารู้ตัวว่าเป็นพ่อเด็กก็หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เลิกรากับแฟนสาวไปก่อนหน้าแล้วเนย์มาร์ก็ไม่หนีครับแสดงความรับผิดชอบเต็มที่แม้ว่าฝ่ายหญิงจะพิจารณาการทำแท้งก็ตามแต่ครอบครัวเนย์มาร์ไม่เห็นด้วยเนย์มาร์รักลูกชายของเขามากๆครับดูสิครับน้องก็น่ารักจริงๆเพย์บอยแบบเขาก็มีหัวใจครับเพราะก่อนที่ลูกชายเขาจะเกิดเนย์มาร์บอกว่าเขาถึงกับร้องไห้ออกมาคือมันสับสนในความรู้สึกไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมไหมที่จะเป็นพ่อเด็กเขากลัวในตอนที่รู้แต่หลังจากนั้นกลับรู้สึกปลื้มปิติการมีลูกคือความรับผิดชอบที่เขาต้องเรียนรู้และตอนนี้เขาก็เรียนรู้แล้วว่าเขามีความสุขมากๆที่มีลูกชายคนนี้เขาบอกว่า น้ำหนัก สองจุดแปด กิโลกรัมของความสุขบริสุทธิ์ทั้งแม่และลูกต่างมีสุขภาพที่ดีหลังการคลอด ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากสำหรับการมอบพรเป็นดาวีลูก้าในชีวิตเรา เด็กคนนี้ทำให้เด็กอีกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ซึ่งลูกชายคนนี้นั้นของเนย์มาร์เป็นแฟนตัวยงของเอ็มบัปเป้ซะด้วยครับ มักขอเนย์มาร์ให้พาไปดูที่สนามซ้อม พอได้เจอก็ถ่ายรูปพี่เป้เอาไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียน เขากับแม่ของลูกยังมีความสัมพันธ์กันแบบเพื่อน ยังคงดูแลกัน ใช้เวลากับลูกร่วมกันด้วย นี่คือเรื่องราวความรักของเนย์มาร์ครับ เยอะจริงมึนไปหมดแล้วว่าใครเป็นใคร ใครเจ้าชู้แบบเนย์มาร์บ้างครับ แสดงตัวหน่อย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ